สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่ารวมไทยสร้างชาติจุดยืนชัดไม่เลือกประธานสภาจากพรรคมุ่งแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสอง เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ ซึ่งเป็นสสราชบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติและก็เป็นโฆษกพรรคอยู่ด้วยเนี่ยนะครับ อัครเดชได้พูดถึงเรื่องการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งจะมีขึ้นในวันที่สี่กรกฎาคมนี้นะครับ โดยบอกว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย มีจุดยืนชัดเจนครับว่าจะให้การสนับสนุนบุคคลที่ถูกเสนอชื่อซึ่งมาจากพรรคการเมืองที่ไม่มีนโยบายในการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง และจะต้องเป็นผู้ที่มีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถรู้ข้อบังคับและประเพณีปฏิบัติของสภาเป็นอย่างดีนะครับ เพราะนี่จะเป็นส่วนสำคัญในการทำให้การประชุมสภาเนี่ยราบรื่นและก็ถูกต้อง รวมถึงบุคคลที่จะมาเป็นประธานสภายังจะต้องเป็นคนที่มีความประนีประนอมเพื่อให้เป็นที่ยอมรับของสมาชิกเพราะถ้าหากว่า ได้คนที่มีบุคลิกแข็งกร้าวเนี่ยอาจจะไม่เป็นที่ยอมรับของสมาชิก และจะทำให้การประชุมและการทำภารกิจในสภาเนี่ยไม่ราบรื่นนะครับ เพราะการยอมรับของสมาชิกเป็นสิ่งสำคัญรวมถึงเมื่อดำรงตำแหน่งประธานสภาแล้วเนี่ยนะครับ จะต้องวางตัวเป็นกลางไม่เอาวาระของพรรคใดพรรคหนึ่งมาเลือกปฏิบัติอย่างเด็ดขาดนะครับ ขณะนี้เนี่ยพรรครวมไทยสร้างชาติอยู่ระหว่างการพิจารณา และก็รอดูท่าทีก่อนนะครับว่าการประชุมในวันที่สี่กรกฎาคมนี้จะมีรายชื่อที่เสนอให้เป็นประธานสภาเนี่ยมีใครบ้าง มีความเหมาะสมหรือไม่ ถ้ามีบุคคลที่เหมาะสมก็พร้อมที่จะสนับสนุนให้เป็นประธานสภานะครับ แต่พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยต้องให้โอกาสกับพรรคที่มีจำนวนสส มาจากการเลือกตั้งมากกว่าพรรครวมไทยสร้างชาติก่อน ซึ่งการดำเนินการทุกอย่างของพรรคจะต้องขึ้นอยู่กับมติของพรรคด้วยนะครับ